กามเปรียบด้วยท่อนกระดูก คหบดี เปรียบเหมือนสุนัขที่กำลังหมดกำลัง เพราะหิวจัด จะพึงเข้าไปยืนชะเง้ออยู่ที่ที่ฆ่าโค คนฆ่าโคหรือลูกมือของเขาผู้เชี่ยวชาญ ก็จะพึงเอาท่อนกระดูกที่ชำแหละเนื้อออกหมดแล้ว ไม่มีส่วนที่ยังเป็นเยื่ออ่อนเหลืออยู่แม้แต่น้อยเดียว เพียงแต่เลือดเปื้อนอยู่บ้าง โยนไปให้สุนัขตัวนั้นแทะ คหบดี ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร สุนัขตัวนั้นแทะท่อนกระดูกที่ชำแหละเนื้อออกหมดแล้ว ไม่มีส่วนที่ยังเป็นเยื่ออ่อนเหลืออยู่แม้แต่น้อยเดียว เพียงแต่เลือดเปื้อนอยู่บ้างนั้นอยู่ จะพึงบรรเทาความหมดกำลัง เพราะหิวจัดได้ละหรือ หามิได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าท่อนกระดูกที่ชำแหละเนื้อออกหมดแล้วนั้น ไม่มีส่วนที่ยังเป็นเยื่ออ่อนเหลืออยู่แม้แต่น้อยเดียว เพียงแต่เลือดเปื้อนอยู่บ้างเท่านั้น สุนัขตัวนั้นก็จะได้รับแต่ความเหนื่อยใจและความแค้นใจโดยแท้พระเจ้าข้า คหบดี ด้วยเหตุนี้แหละ สาวกของพระอริยเจ้า ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้ว่า กามทั้งหลาย อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มีอุปมาด้วยท่อนกระดูก เป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์มาก ทำให้คับแค้นใจมาก และมีโทษอย่างยิ่ง ดังนี้ ครั้นเห็นกามนั้นด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ แล้วก็เว้นเสียโดยเด็ดขาด ซึ่งความเพ่งมีประการต่างๆ อันอาศัยอารมณ์ต่างๆ กามคุณห้า แล้วเจริญซึ่งความเพ่งอันเดียว อันอาศัยอารมณ์อันเดียว อันเป็นที่ดับสนิท ไม่มีส่วนเหลือของอุปทานอันมีอยู่ในเหยื่อโลก โดยประการทั้งปวงแล